สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของคุณนุ้ยได้พูดไว้ดังนี้ครับ แปลกใจไหมคะว่า หนึ่ง พ่อกับแม่ไม่ขึ้นเขา สอง เตรียมกระเป๋าเป้ไว้ให้คนอื่นเอาไปให้ สาม คุณรู้ได้ยังไงว่าน้องไม่มีเสื้อผ้าใส่แปลกไหม แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าน้องอยู่ในป่า คุณรู้ได้ยังไงว่าน้องอยู่ในเขา เขาอาจจะพาน้องลักพาตัวไปบิ๊กซีสถานที่เด็กกำพร้า หรือเอาไปขายให้คนอื่นที่เขาอยากมีลูก หรือแก๊งลักเด็กเอาไปขอทานก็ได้ แต่ทำไมแม่คิดว่าลูกอยู่บนเขา ลองฟังคลิปนี้ว่า ช่องหนึ่งสัมภาษณ์ แกเสียความรู้สึกอย่างไร ไม่ใช่แค่คนที่ตามหาที่เสียความรู้สึก โทรถามเพื่อน มันว่าเจอรองเท้าไหม ทั้งที่ไม่เจอเด็กหลายวัน เดี๋ยวฟังว่าคนที่ให้สัมภาษณ์ในข่าวว่าเป็นอย่างไร จะได้รู้ช่วงที่เจอไปเจอรองเท้าเด็ก เขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ทันทีที่พบศพน้องผลไม้ ทุกคนตีวงล้อม ออกห่างจากศพเพื่อกันพื้นที่รอตำรวจ รอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ คุณตุลน่ะบอกว่าเขาก็ถอยห่าง ไปปิดไฟที่คาดหัว นั่งอยู่มืดๆ ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกล ไม่รู้ว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้น ชายปริศนารับโทรศัพท์ปลายสายเป็นผู้หญิง สอบถามเรื่องน้องผลไม้ ได้ยินปุ๊บ เสียแรงที่มาตามหาน้อง ได้ยินแบบนี้เดินลงจากภูเหล็กไฟเลย เขาได้ยินว่าเจอน้อง แล้วเหรอ บอกเจอแล้ว เสียชีวิตแล้ว ผิดหวังเลย ไม่สบายใจ เกิดแล้ว ก็เกิดไป เหมือนรู้กันหมดแล้ว ถ้าให้คิดแบบคนจัดฉาก สิ่งที่เกิดขึ้น คนทำไมหูหนวก ตาบอด ขนาดนี้ สิ่งที่มันมีพิรุธ ไม่สืบ ไม่ตาม ไม่สงสัย พ่อแม่น้อง รวยผิดปกติ หลังจาก สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็ไม่ถามไม่เช็คไม่ตรวจสอบ ลุงเปิดรับบริจาค สามวันสร้างพญานาค ผิดเพี้ยนผิดปกติ ไม่ดี ลุงเปิดบริจาค สามวัน พื้นศาลาวัด ไม่มีใครสนใจชื่นชม ฝั่งคุณเปิด สามบัญชี รถป้ายแดง สี่ประตู ไม่มีใครมาตรวจสอบ เปิดบริจาค ใช้เงินคนละวัตถุประสงค์เลย แต่คนที่โดนด่าคือลุง ฝั่งคุณน่ะ แข่งกันสร้างบ้านที่มีกี่ไร่แล้วที่ซื้อสดๆทั้งนั้นน่ะ มีแต่คนปัญญานิ่มสมองกลวงเท่านั้นที่ดูอะไรไม่รู้เรื่อง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติได้พูดไว้ดังนี้ครับ ลานพญานาคสามารถชี้แจงได้โดยใช้หลักฐานต่างๆ ใช้การเบิกความต่างๆ ในการพิสูจน์ให้ศาลทราบ วันนี้ฝ่ายจำเลยพิสูจน์ว่าเราไม่มีเจตนาจะบุกรุก แล้วมีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้เราคิดว่าลุงพลหรือยูทูบเบอร์ไม่มีเจตนาไปบุกรุกจินตนาการตามผมนะครับ ทุกท่านลองคิดถึงที่ดินตรงลานปู่พญานาค หนึ่ง มันอยู่บริเวณไหนครับ ทุกท่าน มันอยู่ในบริเวณริมถนนหลวง มันอยู่ในเขตชุมชน หมู่บ้านกกอก หมู่สอง มันอยู่ตรงจุดที่มีร้านค้า บ้านเรือน อยู่ตรงนั้น มันอยู่ในเขตที่ทำกินของราษฎรที่มีสวนยางอยู่ตรงนั้นทั้งหมด อันนี้คือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ที่เราพยายามสื่อสาร ให้ศาลฟังว่าสถานที่ที่เป็นลานพญานาคตรงนั้น โดยข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ใช่ป่า ด้วยเอกสารแล้วน่ะ มันไม่ใช่ป่า มันอยู่ริมถนนหลวง อยู่ในเขตชุมชน มันมีป้ายของหน่วยงานราชการคือ กรมทางหลวงประกาศว่าตรงนี้คือเขตชุมชน ตรงนี้กรุณาลดความเร็ว อันนี้คือหลักสถานะสภาพพื้นที่ ข้อที่หนึ่ง ผมมีภาพถ่ายเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด สองห้าห้าแปด ซึ่งในขณะนั้นมีการปลูกผักสวนครัว ปลูกกล้วย ปลูกมัน ซึ่งพื้นที่ตรงลานพญานาค ลุงพลได้รับมอบจากอาจารย์ประดิษฐ์ ในเรื่องไม่เจตนา โดยสภาพพื้นที่ตรงนั้น เมื่อเราในฐานะประชาชนที่ดินตรงนั้นอยู่ติดกับถนนหลวง มีบ้านคน มีการทำประโยชน์ อยู่ใกล้เขตชุมชนตรงนี้แหละครับ คือประเด็นของสภาพพื้นที่ เราพยายามพิสูจน์ว่าตรงนั้นไม่ใช่ป่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะพูดถึงนิสัย ประวัติ อุปนิสัยของหนูผี เหมือนเคยครับ ตอนเช้ามันก็ออกมาดิ้น มันก็ไม่มีอะไรจะพูด กระแนะกระแหน เรื่องของการทำ YouTube เรื่องว่าลุงโง่อย่างนั้นอย่างนี้ นิสัยเหมือนเคย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกๆเช้า สังเกตพฤติกรรมไหม ว่าทุกเช้าจะเป็นอีกอาการหนึ่ง ตอนเย็นก็จะเป็นอีกอาการหนึ่ง ผีเข้าครับ ผีสุราเข้าครับ บ้า หลอน พูดพร่ำไปเลย กลางคืนน่ะ จะหลอน พูด มโนโกหกตอแหลไปเรื่อย ไปฟังมันเลอะเทอะ เปิดมาตอนเช้าน่ะ สุรา ออกก็อีกอาการหนึ่ง ผมถามหน่อยว่า สิ่งที่หนูผีเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันมีปมภายในครอบครัว ต่างๆนานา มันไม่เคยยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเป็น มันไม่เคยยอมรับลูกทรพีคนนี้ ผมถามหน่อย ครับนะ มันเคยสร้างความดีให้กับครอบครัว วงตระกูลบ้างไหม มีแต่สร้างความร้าวฉาน มานานมาตลอด นิสัยของหนูผีคนนี้น่ะ เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย เป็นคนคิดอาฆาต ใครเหนือกว่าไม่ได้ ใครเหนือกว่ากูจะต้องทำร้าย คุยอวดฉลาด แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย พูดดูเหมือนเก่ง พูดดูเหมือนฉลาดวิชาการสูง แต่ภาคปฏิบัติล้มเหลว มาตลอด นี่คืออุปนิสัยของหนูผี ในใจมีแต่ความเกลียดแค้น ใครเตือนไม่ฟัง พี่น้องในครอบครัวเตือนก็ไม่ฟัง เขาเตือนมัน มันยังด่าเขากลับ ว่าอย่ามายุ่ง ขนาดผู้เป็นพ่อเตือน มันยังจะโดนตบเลยนะ ยังจะถูกทำร้ายเลย เขาห้ามไม่ฟัง มันใช้อารมณ์ ที่น่าสงสารคือคุณพ่อนะ ที่มีลูกแบบนี้ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ศูนย์รวมอธรรม พากันหวาดผวา การชี้จุดสำคัญเวลาน้องชมพู่หาย ทำให้สะเทือนกลุ่มคนทำผิดระดับล่างยันข้างบน เด็กหนูผีถึงกับละเมอออกมาพูดตำหนิลุงในเรื่องส่วนตัวราวกับเป็นพ่อลุงพล เช่นการใช้เงินไปกินไปเที่ยวและเรื่องอื่นๆ คุณณทีจึงออกมาพูดคุยตำหนิหนูผีหลายอย่าง เมื่อหนูผีเพรียงพล้ำจึงทำให้กลุ่มบัวบานออกมาอุ้มลูกพี่ คือเด็กชายคนนี้กันยกใหญ่ กลุ่มบัวบานประกอบด้วยกลุ่มนายเทกับกลุ่ม YouTube และ เอฟ ซี ฝ่ายตรงข้ามลุง กลุ่มพวกนี้ล่ะละเมอเหมือนเด็กหนูผีเปียบเลย คือขุดหลุมให้ลุงผิดติดคุก เช่น ละเมอว่าลุงต้องติดคุก สี่ถึงสิบ ปี ติดตลอดชีวิต ประหาร ละเมอยาวไปไกล ป๋า โห ก็ว่างั้น ตามกัน ไปจนลงเหว เลย ถูกกระหน่ำด้วยความจริง เห็นจ่าๆแบบนี้ จึงทำให้นายใหญ่ร้อนก้น นั่งไม่ติด ต้องออกมาไหว้วานกิ้งกือทะแนะกับกลุ่มทัดเท ให้ออกมาช่วยกันพลิกตำรา ที่ไร้ค่าออกมาสู้ ตอนนี้กิ้งกือตกท่อ บ่อย มึนงง หัวไปหมด แกน่ะไม่ตกเช่นกัน จนต้องท่องบ่นเหมือนเดิม ติดคุกตลอดชีวิตประหาร พวกลิ้วล้อก็พากันดีใจ เรื่องที่น่ากลัวของนายใหญ่กับลิ้วล้อ จนนั่งไม่ติดพื้น นอกจากเวลาตายตัวตอนน้องหายที่แท้จริงแล้ว ยังยิ่งกลัวไม้เด็ด เรื่องเล่าของนายซอของมาดาม คนเหล่านี้โดยเฉพาะนายเท รู้ดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่คลิปกระจายไปอยู่กับบุคคลสำคัญหลายท่าน จนลบคลิปไม่ได้ ไม้ตายนี้จะคงอยู่ตลอดไป ซึ่งคนฝ่ายอธรรมรอเวลาเสียคนตามๆกันไป สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ